ขอบคุณพวกท่านมากที่ช่วยเหลือ ข้าซาบซึ้งจริงๆ แต่ข้าว่าพวกท่านรีบออกไปจากที่นี่ซะเถิด ก่อนที่จะออกไปไม่ได้อีกเลย ทำไมถึงจะออกไปไม่ได้ล่ะ เพราะเมืองเล็กๆแห่งนี้ถูกเผาทำลายไปตั้งนานแล้ว ทุกสิ่งที่ท่านเห็นในตอนนี้เป็นเพียงภาพมายาที่คงอยู่ด้วยความยึดมั่นของข้าเท่านั้น สิบแปด ปีก่อน ข้าจุติใหม่เป็นปีศาจโครงกระดูกขาวด้วยแรงแค้น หลังจากที่ข้ารวบรวมชาวเมืองที่ตายอย่างอยุติธรรมเหล่านี้แล้ว ข้าก็ใช้ความยึดมั่นบ่มเพาะเมืองชิงสุยขึ้นมาใหม่ พวกเราไม่ใช่คน แต่ก็ไม่ใช่ปีศาจร้ายที่ทำร้ายชีวิตคน หากมีผู้ใดหลงเข้ามาที่นี่โดยไม่ตั้งใจ พวกเราก็จะนำทางให้เขาออกไป แต่หากมีคนร้ายเข้ามาในเมืองแห่งนี้ ก็จะตกอยู่ในวังวน สุดท้ายก็จะถูกนำเข้ามาในโรงเตี๊ยมเฟิงไหล และตายอยู่ที่นี่อย่างน่าอนาถ พวกเราซุ่มซ่อนอยู่ที่นี่วันแล้ววันเล่า เพียงเพื่อรอคอยศัตรูมาถึงสักวัน เพื่อล้างแค้น และบัดนี้คนชั่วมันได้ตายไปแล้ว ความยึดมั่นของข้าก็กำลังจะสลายหายไป เมืองชิงสุยแห่งนี้ ในไม่ช้าก็จะกลับคืนสู่เปลวเพลิง อันไม่มีสิ้นสุดครั้งนั้น พร้อมกับตัวข้า ดูนั่นสิ ข้างนอกมีแสงไฟ เรื่องนี้ไม่ควรชักช้า ข้าจะรีบส่งพวกท่านออกไปก่อน แล้วเจ้าล่ะ ยินดีที่จะดับสูญไปเช่นนี้หรอ ไม่อยากที่จะสร้างเนื้อหนังใหม่ให้ตนเองหรือไง สร้างเนื้อหนังใหม่ ท่านผู้มีพระคุณอย่าได้ล้อเล่นเลย การสร้างเนื้อหนังใหม่มันช่างยากเย็นเพียงใด และหลังจากข้ากลายเป็นร่างกระดูกขาว ก็ผูกพันกับเมืองชิงสุยแห่งนี้ไปแล้ว หากคิดจะออกจากที่นี่ด้วยร่างกระดูกของข้าเช่นนี้ เกรงว่าไม่ทันได้ก้าวออกไป ก็ถูกพลังพันธนาการฉีกทิ้งเสียแล้ว เรื่องนี้มันยากตรงไหนกัน ดูสิ วิญญาณที่ตายเหล่านี้ ความเจ็บปวดของพวกมัน ความแค้น ความไม่เต็มใจ มิใช่โอสถบำรุงที่ดีที่สุดของเจ้าหรอกหรอ ชูเยวู เพียงแค่เจ้าดูดกลืนพวกมันทั้งหมด ก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้ทันที ถึงตอนนั้นข้าจะช่วยเจ้าอีกแรง สร้างเนื้อหนังใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่หรือไง ว่ายังไงล่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน หากข้าเห็นแก่ตัวแล้วกลืนกินพวกมัน นั่นจะต่างอะไรกับฟางป้าเทียนที่ทำชั่วมามากมาย ข้ายอมกลายเป็นเพียงควันสีขาว ข้าจะไม่มีวันใช้วิธีที่ต่ำช้าเช่นนี้เพื่อเอาตัวรอดหรอก คุณหนูเยววู คุณหนูเยววู
คุณหนูเยววู
หรือว่าพวกเขากำลังคิดจะ ยังยังไม่รีบหยุดอีกหากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเจ้าจะดับสูญไปนะข้าจะไม่ทำอะไรที่เห็นแก่ตัวเช่นนั้นหรอก คุณหนูเยาวู มีท่านอยู่ทุกคนถึงรวมตัวกันได้เพื่อล้างแค้นให้ตนเอง ใช่แล้วคุณหนูเยาวู หากไม่ใช่ท่าน พวกเราคงไม่เหลือแม้แต่เศษซากวิญญาณ คุณหนูเยาวู ที่เห็นแก่ตัวจริงๆไม่ใช่ท่านหรอกแต่เป็นพวกเรา ขอให้พวกเราตัดสินใจตามใจตนเองให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไปแทนพวกเราเถิด คุณหนูเยาวูท่านว่าอีกสิบแปดปีข้างหน้าท้องฟ้าจะยังคงสีเหมือนเดิมไหมดวงอาทิตย์ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมไหม อีฮาวาที่ปากทางเข้าหมู่บ้านข้างๆบอกว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานกับใครนอกจากข้าป่านนี้ไม่รู้ว่านางแต่งงานใหม่ไปแล้วหรือยัง เต้าหู้เหม็นที่ป้าทำในตลาดเมืองชิงสุยหอมที่สุดอยากกินสักครั้งจัง นี่นี้ยังมีอีกเนาะ คุณหนูเยาวู ท่านช่วยเป็นดวงตาให้พวกเราช่วยพวกเราไปดูอีกครั้งได้ไหม ได้สิ วิญญาณพวกนี้ถึงกับสละตัวเองเพื่อสร้างร่างให้คุณหนูชูพวกเขาก็เคยเป็นเหมือนพวกเราเป็นคนที่มีชีวิต บัดนี้เพื่อตอบแทนบุญคุณยินดีที่จะสลายไปในโลกอย่างสิ้นเชิง เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้วเจ้าก็อย่าได้เศร้าจนเกินไปเลย ใช่แล้วการหายไปของทุกท่านไม่ใช่จุดจบถือเป็นการเกิดใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่ง เศร้าเหรอพวกท่านคิดผิดแล้ว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวด นอกเหนือจากความยึดมั่นชีวิตยังมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ข้าจะกลายเป็นดวงตาของทุกคน มองดูทิวทัศน์อันงดงามให้ทั่ว ถึงจะไม่ทำให้ความรู้สึกดีๆเหล่านี้สูญเปล่าใช่หรือไม่ พูดได้ดีเลย ใช่แล้ว